กลับมาติดตามกันต่อนะคะชุดที่ 2 ของรายการ Smart Money นานาสาระการลงทุนค่ะ คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนคนหนึ่งประสบความสำเร็จนั้น มีหลายปัจจัยประกอบกันนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบการลงทุนรวมทั้งวิธีการเลือกหุ้นของผู้ลงทุนท่านนั้นๆด้วยนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของนายกสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยค่ะ จะมีวิธีในการเลือกหุ้นที่น่าสนใจมาฝากเรานะคะว่าแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียอย่างไร แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนประเภทไหน รวมทั้งวิธีดังกล่าวนั้นจะนำมาปรับใช้เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนได้อย่างไรบ้างร่วมพูดคุยพร้อมกันกับคุณมงคล ลีลาธรรม นายกสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นถามคุณมงคลก่อนเลยนะคะว่าความสำเร็จของการลงทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปแบบของการลงทุนด้วยหรือไม่หรือว่าถ้าขึ้นอยู่นั้นมากน้อยแค่ไหนที่จะมีส่วนช่วยให้นักลงทุนคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ค่ะ
คือจริงๆเรื่องของเคล็ดลับหรือรูปแบบเนี่ยนะฮะปกติแล้ว ในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานอยู่สัก3เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกเนี่ยก็คือ
ค่ะ
การลง ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ราคาที่แสดงในการซื้อขายแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
เป็นราคาที่ไม่ใช่แท้จริง
อืมยังไงคะ
ครับมันเหมือนลูกตุ้มนะ
อ่าฮะ
ที่แกว่งขึ้นแล้วก็แกว่งลง
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆภาษาก็คือ ราคาที่แสดงออกมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนคนเมา เดินคือเขาเรียกว่าถ้าภาษาสถิติเรียกว่าแรนดอม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องเข้าใจก่อน
อืมฮึ
เพราะว่าราคาที่ออกมาลูกตุ้มเนี่ยหมายความว่าบางทีมันสูงไป
ค่ะ
บางทีมันก็ต่ำบางทีมันก็สูงอีก
ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้หรือตอนบ่ายราคาจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้หรอก
อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเองต้องเข้าใจก่อนแล้วก็ขึ้นอยู่กับความรู้แล้วก็อารมณ์
อื
นะฮะ
ม
คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียกว่าเหมือนอยากถูกลอตเตอรี่
อืมฮึ
คืออยากได้ผลตอบแทนสูงๆ
ค่ะ
อยากได้เงินลงทุนที่ลงไปแล้วกำไรเยอะๆจริงๆการลงทุนเนี่ยจะไม่มีอะไรที่มันลงทุนได้ผลตอบแทนปกติแล้วเนี่ยมาตรฐานของผลตอบแทนเนี่ยก็จะราวๆสัก12
อืม
15หรือ20 นะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะต่ำกว่า12 ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของการลงทุนเนี่ยจะต้องมีประกอบด้วยหลายอย่างคือมีแบบแผนและระบบ และข้อความรู้
อืม
และที่สำคัญต้องควบคุมอารมณ์ได้
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญครับ
อือฮึต้องมีแบบแผนมีระบบแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ไม่ให้ไหลไปตามตลาดที่มีการแกว่งตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงวิธีการเลือกหุ้นเราเห็นวิธีการหลากหลายทีเดียวในตลาดโลกปัจจุบันนี้นะคะอยากให้คุณมงคลลองสรุปคร่าวๆให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีกี่วิธีที่เราเห็นชัดๆแล้วก็แต่ละวิธีมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ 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 จริงๆรูปแบบเนี่ยมี3วิธีนะฮะก็วิธีแรกเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าวิธีมหภาค
อือฮึ
อย่างเช่นเนี่ยต่างประเทศเนี่ยจะใช้รูปแบบนี้ก็อย่างเช่นว่า
ค่ะ
ภูมิภาคไหนกำลังโตกำลังดี
อืม
ประเทศไหนกำลังแจ๋ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมของประเทศนั้นเนี่ยกำลังเจริญเติบโตมีกำไรสูงเนี่ย ก็จะเข้ามาอย่างนี้ นะครับก็รูปแบบก็คือคล้ายๆกับ
อืม
กองทุนใหญ่ๆเรียกว่ามาร์คโมเบียหลายคนเคยได้ยินนะซึ่งกองทุนประเภทนี้เนี่ยจะมี
ค่ะ
เลือกได้เยอะเพราะว่าเขามองเป็นทั้งโลกเลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งรูปแบบที่สองก็คือเลือกรายบริษัทเลยเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
ก็ศึกษาว่า มูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร
อื ม
มีความสามารถในการแข่งขันไหม
ค่ะ
มีความมั่นคงทางการเงินไหมผู้บริหารเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ชื่อเสียงโด่งดังก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์
ค่ะ
เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เอาอย่างนี้ต้องจริงๆจังๆต้องศึกษามีความรู้เรื่องการเงินดีอะไรต่างๆอันสุดท้ายเนี่ยก็คือใช้ทางด้านเทคนิค
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานประกอบของบริษัทนั้นๆซึ่ง
อื ม
ก็ส่วนใหญ่ก็คือใช้ราคาเนี่ยเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กำไรของ อัตราเติบโตของบริษัทนั้นๆซึ่งวิลเลียมโอเนียนเนี่ยเป็นเจ้าพ่อเรื่องนี้
อ
นะครับถ้าใครจะไปศึกษาเนี่ยนะครับ
ืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อ่านข้อมูลทางเทคนิคเก่งๆเนี่ยก็จะรู้
อือฮึ
ทำนายได้ว่า แนวโน้มเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับครับ
มี 3 รูปแบบด้วยกันนะคะ
เนี่ย
ดูจากภาพ macro ภาพใหญ่ก่อนนะคะ อย่างทางด้านของ Mark Mobius ที่เลือกใช้นะคะ
ครับ
หรือว่าดูรายบริษัท โดยมีต้นแบบก็คือ Warren Buffett นะคะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของเทคนิคด้วยใช่ไหมคะ
เทคนิคใช่ครับ
ซึ่ง 3 วิธีนี้แต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
ใช่ใช่
อยากให้ไล่เรียงทีละอันเลย เอาของ macro ก่อนดีกว่าค่ะคุณมงคล
ครับข้อจำกัดมันก็คือว่าอันเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นการลักษณะกระจายนะครับแล้วก็ไม่ลงลึกในกิจการ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้คนที่ทำได้ต้องมีเงินเยอะๆ
ค่ะ
นะครับ อีกการหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเลือกจากทางแมกโครเนี่ยก็คือปัจจัย ทางเศรษฐกิจที่อ่อนไหวอย่างเช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมเนี่ย
อืมภัยธรรมชาติทั้งหลาย
หรือการเมืองเนี่ยก็จะมีผลกระทบเรื่องนั้นๆไอ้นี่คือข้อจำกัดข้อดีก็คือว่าสะดวกในง่ายต่อการลงทุนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกเข้าไปในปัจจัยพื้นฐานเติบโตพร้อมกับตลาดได้
อื ม
ส่วนอันที่สองนี่คือด้านของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย
ค่ะ
จะต้องอาศัยความรู้เยอะ นะฮะซึ่งต้องมีความเข้าใจในธุรกิจการเงินบัญชีต่างๆแล้วก็เทคนิคต่างๆถูก
งบการเงินนี่สำคัญมาก
แล้วก็อาจจะประเมินข้อมูลเนี่ยผิดพลาดได้เพราะว่ามันใช้เขาเรียกว่าการประเมินในด้านเทคนิคเครื่องมือต่างๆอาจ
อืม ค่ะ
ได้ผิดพลาดได้นะครับเพราะขึ้นอยู่กับสมมติฐานทางการเงินต่างๆสุดท้ายก็คือว่า
อืมฮึ อื ม
ต้องถือนาน
อื ม
เพราะนั้นบางทีนานแต่ละ3 ปี 5 ปี
ค่ะ
จนกระทั่งผลที่มันเนี่ยชนะวัฏจักรต่างๆแต่ข้อดีของเรื่องนี้ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญก็คือมันให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว
ค่ะ อืม
แน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีการกระจายไม่กระจายการลงทุนเยอะ นะครับเพราะว่าตัวไหนดีก็ลงเลยนะครับ
อืม
สุดท้ายด้านเทคนิคเนี่ยนะครับก็คือว่า
ค่ะ
หาหุ้นประเภทนี้ได้ยาก
อืม
นะครับในภาวะที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างขึ้นสูงเนี่ย
ค่ะ
หุ้นแบบนี้จะน้อยทางด้านเทคนิคนะครับหรือในกรณีเดียวกันเนี่ยมันจะต้องมีกฎเกณฑ์ระบบแน่นอนคือจุดตัดขาย
อืม ค่ะ
จุดเขาเรียกจุดซื้อ
คัดลอส
ตัดตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ได้ดี นะด้านเทคนิคเนี่ยข้อดีก็คือก็เลือกไม่ต้องเยอะนะแต่ว่าอันเนี้ยสำคัญก็คือต้องมีความรู้อีกเหมือนกัน
อือฮึ อืม ค่ะ
ด้านเทคนิคอ่านกราฟเป็นเทคนิคเนี่ยต้องเข้าใจ
อืม
และส่วนใหญ่คนนี่จะผิดพลาดเยอะ เดี๋ยวผมค่อยพูดตอนท้ายนะครับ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 
อืม ได้เลยค่ะ คือว่าเป็น3รูปแบบที่มีวิธีการลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจนในตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นมองภาพใหญ่ที่อาจจะเป็นภาพกว้างไปหน่อยอาจจะไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดมากนัก
อืม
การลงทุนระยะยาวนะคะหรือว่าที่เรียกว่าเป็นดูรายบริษัท
อืม
แม้ว่าจะได้ข้อดีนะคะแต่ว่าก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรแล้วก็จะมีการผิดพลาดจากสมมติฐานที่ตั้งไว้ส่วนเทคนิคก็มีเรื่องของระยะเวลาในการลงทุนนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ปัจจัยภาวะตลาดนั้นๆด้วยเหมือนกัน
ครับ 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 อืม
ทีนี้มาพูดถึงกลุ่มนักลงทุนที่เหมาะกับแต่ละประเภทนี่เป็นคนกลุ่มไหนบ้างแล้วก็มีข้อแนะนำสำหรับใครที่อยากจะเลือกรูปแบบการลงทุน3ประเภทนี้ให้เหมาะกับตัวเองยังไงบ้างคะ
ถ้าเรียนตามตรงแล้วเนี่ยนะฮะก็คนที่เรียน รูปแบบที่3เนี่ยต้องกล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ แบบเทคนิค
เทคนิค
อืม
แต่ถ้าใครที่อยากจะ ลงทุนแบบมีแบบแผนมีระบบเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเลือกแบบเขาเรียกว่าอันที่ 2 นะครับแบบ
ค่ะแบบเลือกรายบริษัทเลย
รายบริษัทเลย นะครับแล้วก็ใช้ยาวหน่อย
อืมฮึ
ซึ่งอันนี้ก็ปลอดภัย
ค่ะ
ที่2กับที่3เนี่ยมันก็จะมีลักษณะต่างกันก็คือว่า ตอนหุ้นกำไรเนี่ยนะครับก็ทุกคนกำไรหมด
อืมฮึ
นะครับแต่ในส่วนของรายบริษัทเนี่ย
ค่ะ
หรือเทคนิคเนี่ย ที่มีแบบแผนเนี่ยนะครับก็จะกำไรตามกรอบอย่างที่เราพอใจที่15พอกำไร15เราก็ขาย
อืม อืมต้องมี stop profit เป็น
นะครับ
cut loss ได้ด้วยเหมือนกัน
เป็น แล้วก็ขาดทุนก็จะขาดทุนไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ขึ้นอยู่กับตลาด
อืมฮึ
เพราะตลาดจริงๆเนี่ยนะครับมีลักษณะ2อย่างก็คือว่าขึ้นแล้วก็ลง
ค่ะ
มันลูกตุ้มแกว่ง ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เข้าตลาดเมื่อตอนขาขึ้นเนี่ย เมื่อกำไรเยอะๆเนี่ยก็รู้สึกจะมีความมั่นใจสูง
อืมอืมใช่ค่ะ
พอหุ้นลงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะใจเสีย
อืม
โลเลหวาดกลัวแล้วก็ตัดสินใจขาย
ค่ะ
ซึ่งทั้งๆที่ตอนที่ตลาดมันลงเนี่ย จะมีหุ้นเยอะแยะเลยที่ต่ำกว่ามูลค่าเนี่ยมาก
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มประเภท2เนี่ยจะชอบตอนหุ้นขาลง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
จะได้ซื้อของดีราคาถูก
ถูก คนที่ประเภทที่3เนี่ยส่วนใหญ่ จะมองทางด้านเทคนิคก็คือหุ้นตอนขาขึ้น
อื
แต่ถามแล้วเนี่ยนะโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยจะถูกปัจจัยที่เรียกว่าจิตวิทยาการลงทุนเนี่ย
ม
มีส่วนมาก
ค่ะ
เพราะว่าเราเรียกภาษา ทางเทคนิคเรียกว่า lottery effect
อืมฮึ
คือคนที่เข้ามาเนี่ยอยากรวย
ค่ะอยากรวยเร็ว
นะ อยากรวยเร็ว
เหมือนการซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกลอตเตอรี่อืม
ไม่ ถูกเลย นะฮะแล้วอยากให้ซื้อป๊อปไงพรุ่งนี้อยากให้ขึ้น เพราะนั้นเนี่ยใจตรงนี้นะสำคัญ
อืมฮึ
ปกติการลงทุนในตลาดเนี่ย ก็เหมือนกับการลงทุนในธุรกิจ
อืมค่ะ
เหมือนกันเลย ไม่มีหุ้นไหนที่ซื้อแล้วเนี่ยกำไรทันทีวันรุ่งขึ้น 20% ไม่มี
อืมฮึ
เพราะนั้นถ้าใครคิด lottery effect แบบนี้ แบบซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ก็เป็นการเข้าใจผิดในการเข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อันนี้สำคัญมากครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าต้องดูด้วยเหมือนกันแล้วรูปแบบแรกล่ะคะ
ต้องดูครับ
macro ที่ดูภาพเศรษฐกิจนี่เหมาะกับนักลงทุนกลุ่มไหนหรือว่าใครมักใช้รูปแบบนี้ในการตัดสินใจลงทุนบ้างคะ
ปกติแล้วผมไม่อยากให้ผู้ลงทุนรายบุคคลเนี่ยใช้ประเภท3เพราะว่าความสามารถในเรื่องนี้จะมีข้อจำกัดเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มีความเขาเรียกอะไรนอกจากความรู้แล้วก็เวลาด้วย
อืม
นะครับและอีกประการหนึ่งเนี่ยการควบคุมอารมณ์ ทำไม่ค่อยได้
ค่ะ
รายบุคคลเนี่ย นะครับ ยิ่งตอนตลาดขาลงแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้ทุกคนแหละโลเลเพราะนั้น30กว่าปีของตลาดหุ้นไทยเนี่ยผู้ถือหุ้นบุคคลมาแล้วก็จากไป
อืม
นะครับไม่จำนวนจะไม่เพิ่มเลย
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยก็รายบุคคลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาตอนตลาดขาขึ้น
อืม
ส่วนเมื่อขาลงแล้วก็จากหายไปด้วยบาดเจ็บสาหัส
ค่ะเงินหายไปด้วย
นะครับ ครับ
สำหรับบางท่าน
เพราะนั้นผมแนะนำให้ลงทุนเป็นราย กิจการเนี่ยจะดีกว่าศึกษาให้รอบคอบเลยและเดี๋ยวนี้ก็มีค่ายสำนักโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยให้ข้อมูลครบถ้วน
อืม ค่ะ
นะครับครับ
แต่ว่าก็ต้องเน้นลงทุนระยะยาวจริงๆนะคะแล้วก็ทำการบ้านหนักด้วยนะคะ
ระยะยาวครับ ครับก็ 4ปีเนี่ยตลาดเนี่ยก็จะมี อุบัติเหตุนะ1ครั้ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ต้องลงทุนเนี่ยต้องชนะ เขาเรียกรอบของวัฏจักรให้ดีนะฮะเหมือนลูกตุ้มที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้บันไดเลื่อนอันนี้ที่เราเนี่ยเขาเรียกอะไรบันไดที่เราเล่นตอนเด็กๆนะครับอยู่ตอนขาขึ้นหรือขาลงนะครับครับ
อืม ค่ะ อื ก็ต้องดูจังหวะของตลาด
ใช่ครับ
ให้เหมาะสมด้วยเหมือนกัน แล้วสไตล์การลงทุนของแต่ละคนที่คุณมงคลอยากจะแนะนำที่บอกว่า มีวิธีการเลือกที่แตกต่างกันไปแล้วแต่เป้าหมายแล้วก็พฤติกรรมของเขานะคะอยากจะทิ้งท้ายแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนได้บ้างคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ตลาด นะตลาดหลักทรัพย์ทุกทั่วโลกเลยเนี่ยไม่ได้สะท้อนราคาที่แท้จริงกับมูลค่าที่แท้จริงได้ นะครับ
100%
100% เลย
อืม
เพราะมีข้อจำกัด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับเรื่องเกี่ยวปัจจัยหลายอัน
อืม
ดังนั้นเนี่ย ต้องมีความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่า ราคาที่สะท้อนมาในทิศทางรายวันเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นราคาเป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเดาสุ่ม แต่ทิศทางถ้ายาว3ปี5ปี7ปีเนี่ยจะค่อนข้างชัด
อื
ทุกประเทศเนี่ยนะจะชัดเจนเลย
ม ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเราประเภทที่เราเรียกว่า เงินน้อยเงินลงทุนที่เรามีอยู่จำกัดเนี่ยเราต้องลงทุนให้ยาวหน่อย
อืม
แล้วก็อย่าแบ่งเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
นะฮะ
กระจายการลงทุนด้วย
คนถ้าอายุมากหน่อยก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปลงได้ แต่ถ้าคนที่มีอายุมากแล้วเงินต้นเนี่ยต้องไม่หาย แล้วก็ดอกเบี้ยต้องออกมาใช้จ่ายเนี่ยก็คงต้องลงทุนที่มีเงินปันผลชัด
อืม ค่ะ
แล้วก็ศึกษาตัวบริษัทย้อนหลังข้อมูลเพราะข้อมูลในอดีตเนี่ยไม่ใช่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างที่ในอดีตเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ ศึกษาตัวเองก่อนด้วยรับความเสี่ยงได้แค่ไหนลงทุนได้ยาวหรือเปล่าเงินเย็นจริงๆไหมแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนให้หุ้นเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตเพื่อสร้างโอกาสในการหาผลตอบแทนด้วยนะคะสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเองก็มีกิจกรรมมากมายให้กับนักลงทุนนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยงานที่เป็นตัวแทนของนักลงทุนในการออกสิทธิ์ออกเสียงในหลายๆครั้งนะคะล่าสุดมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับ จริง ครับ ครับ ผมมีข่าวดีให้ผู้ลงทุนถ้าสนใจนะครับอีก 2 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ทางสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยเราจะเปิดหลักสูตรเขาเรียก VIP
ค่ะ
ก็คือ Value Investor Program
อือฮึ
นะชื่อเท่มากนะ VIP
VIP เลยเป็นคนพิเศษเลย
เป็นคนพิเศษเพื่อให้คนตอน หลักสูตรวันแรกเลยเนี่ยจะสอนเรื่องจิตวิทยาการลงทุนก่อน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ
อ
นะแล้วก็ให้เข้าใจกลไกของราคาที่สะท้อนมาในแต่ละวัน
ืม ค่ะ
นะครับว่าราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเหมือนลูกตุ้ม
อืมฮึ
นะครับอารมณ์ของ ตลาดเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าเข้าใจตรงนี้เป็นพื้นฐานก่อนเนี่ย ก็จะเข้าใจในเรื่องของ ข้อมูลความรู้ทางด้านงบการเงินไอ้ที่ถัดมา
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมอารมณ์ด้วยเนี่ยสำคัญครับ
อืมฮึ ใครที่สนใจติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
เดี๋ยวในเว็บไซต์ของทาง
สมาคม
สมาคมก็จะมีนะครับแล้วก็อาจจะเผยแพร่ไปตาม หน้า ประชาสัมพันธ์ดังข่าวสารหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ได้กับโครงการ
ครับ
VIP นะคะ
VIP ครับ
มีโครงการอื่นด้วยไหมคะ
ก็อีกอันหนึ่งเรากำลังยกระดับของสมาคมนะครับ ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยกำลังเข้าไปที่อาเซียนลิงเกต
ค่ะ
ก็แน่นอนมาตรฐานของเราก็ต้องเข้ากับ
ยกระดับด้วย
ยกระดับด้วย ทีนี้เราก็เลยต้องเอาเขาเรียกโครงการที่เรียกว่า ให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นก็คืออย่างสิทธิแล้วก็ความเท่าเทียมกันเนี่ยมาปัดฝุ่นใหม่เพราะเราอีก2
ค่ะ
ปีข้างหน้าต้องยกระดับให้เท่ากับอาเซียน
อือฮึ
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ
ค่ะ
แต่จะเอามาตรฐานทั่วโลกเนี่ยมายกระดับขึ้นมา
อืม
แล้วก็วันที่15 ตุลาเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าสัมมนาประจำปีแล้วก็แจกรางวัล
ค่ะ อืม
คนที่ให้ความสำคัญ4 ปี ที่ผ่านมาว่าได้คะแนน100ในการให้ความสำคัญเรื่องนี้
บริษัทจดทะเบียนใช่ไหมคะ อื
ก็คือในการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปฮุบกันประกาศกันวันที่15
ม <laughs>
ตุลานี้นะครับช่วงบ่าย
ค่ะ ประกาศที่ไหนคะ
ประกาศที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่ห้องประชุมอาจารย์สังเวียนเนี่ยครับครับ
อืม ค่ะนั่นคือแง่มุมที่นำมาฝากกันนะคะใครสนใจกิจกรรมของสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยก็ลองสอบถามไปได้นะคะแล้วก็เรื่องของรูปแบบการลงทุนก็มีความสำคัญไม่น้อยต่อความสำเร็จด้วยเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ก็มีหลากหลายปัจจัยที่เข้ามาประกอบกันนะคะใครอยากจะร่วมพูดคุยหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับแง่มุมของการลงทุนหรือว่าสนใจสมัครโครงการ VIP นะคะ Value Investor Program กับสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยนะคะเพื่อเรียนรู้ทั้งเรื่องของจิตวิทยาในการลงทุนนะคะการดูงบการเงินหรือแม้แต่เรื่องของบริษัทพิบาลที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนก็ลองสอบถามไปได้ที่สมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยให้คุณมงคลทิ้งท้ายนะคะเชิญชวนนักลงทุนให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนะคะแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการยกระดับนักลงทุนไทยให้เทียบเท่ากับมาตรฐานสากลในอนาคตด้วยค่ะ
ครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราพยายามจะยกระดับผู้ลงทุนรายบุคคล ขณะนี้ทางสมาคมเราไม่เรียกว่าผู้ลงทุนรายย่อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าย่อยแล้วก็จะวงเล็บว่ายับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่การลงทุนเป็นหัวใจของการอยู่ดีกินดีในอนาคตของคน
<laughs> ค่ะ อือฮึ
ประเทศไทยกำลังก้าวสู่เขาเรียกวัยชรานะครับอีก 20-30 ปีข้างหน้าเนี่ยสัดส่วนของคนชราเนี่ยจาก 9% นี่จะโตเป็น3 เท่า
ค่ะ
ถึง 25% เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงทุนเนี่ยจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่ครบชาม
อือฮึ
นะครับถ้าใครที่กินก๋วยเตี๋ยวมีลูกชิ้นอยู่ใน10
ค่ะ
ลูกเนี่ยนะถ้าเอาเงิน100 บาทเก็บไว้ในเก๊ะเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้ากินได้แค่6 ลูก
อืม
เพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นชัดว่า คนไม่ลงทุนเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ
แล้วการลงทุนเนี่ยก็โหดเหี้ยมเหลือเกินในตลาดทุนนิยมนะเพราะนั้นต้องลงทุนเป็นแล้วได้ผลตอบแทนที่เขาเรียกว่าอยู่ในแบบแผนระบบที่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นความรู้ความเข้าใจอารมณ์ของการลงทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ลงทุนจะต้องติดอาวุธ พูดง่ายๆแมงเม่าต้องปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ
อย่างน้อยที่สุดการลงทุนก็จะช่วยให้เรามีมาตรฐานชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนเดิมได้นะคะเพราะว่าเงินเฟ้อก็กัดกินเม็ดเงินแล้วก็มูลค่าของเงินเข้าไปทุกๆวันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องศึกษาข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ทางรายการต่างๆของ
ดีเหมือนเดิม
Money Channel ก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือนะคะที่จะช่วยคุณติดอาวุธการลงทุนไปกับเราได้ตลอดเวลาด้วยนะคะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณมงคล ลีลาธรรมนายกสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่สนใจรูปแบบของการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนๆก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่ามีอะไรจะมาแชร์กับเราก็ได้ที่ช่องทางเดิมนะคะกับรายการ Smart Money Fanpage ของเราค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Smart Money _ Money Channel นะคะส่วนตอนนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote นะคะกับคำพูดดีๆของคนที่มีชื่อเสียงเช่นเคยในช่วงท้ายของรายการแล้ววันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
If you are not big enough to lose, you are not big enough to win. ถ้าหากท่านไม่ใหญ่พอที่จะแพ้ ท่านก็จะไม่ใหญ่พอที่จะชนะด้วย วอลเตอร์ รอยเทอร์